กอเอ๋ย
ตัวโอตัวไต
ขอไข่
นอละ
ขอขวด
ตลา
คอควาย
ลานา
คอคน
ดูตัง
คอระฆัง คอระฆัง
ตาวะ
งองู
ตาตา
จอจาน
ตาลี
ชอชิง
จิลา
ชอช้าง
ยียิง
ชอโจ้
ลาเจ
ชอกระเชอ
ดูตัน
ยอผู้หญิง
ตบะ
ดอชฎา
อุนอัน
ตอประตัก
อัน
ฐอฐาน ทอนางมณโฑ
ลา
ทอผู้เฒ่า
ตั
นอเณร
มาว่า
ดอเด็ก ดอเด็กอะไรครับ
ดอเด็กต้องนิมนต์
อืม